สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะแนะนำเจ็ดเหรียญ bitcoin หรือสกุลเงินดิจิทัลเจ็ดสกุลเงินในแอปพลิเคชัน bitkub ที่สามารถใช้ซื้อของที่เดอะมอลล์ห้างสรรพสินค้าได้ครับ อันดับแรกได้แก่ bitcoin อันดับที่สองก็ tether อ่านถูกไหมเนี่ย อันดับที่สาม ethereum อันดับที่สี่ stellar แล้วก็อันดับที่ห้า xrp อันดับที่หก bitkub coin หรือเหรียญครับ อันดับที่เจ็ด jfin jfin นี่ของ Jmart ครับก็ของครับไอโซนเหรียญอื่นเป็นส่วนใหญ่เป็น stable coin stable coin <coughs> เริ่มเป็นหวัดนะ stable coin นี่ก็คือเหรียญที่มีการขึ้นลงไม่หวือหวา ก็แต่ว่าช่วงนี้ก็ดูแล้วมันหวือหวาอยู่ ก็ไม่รู้ว่าถ้าไปซื้อจริงๆแล้วจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆถ้าท่านใดมีเหรียญอยู่ในครอบครองนี่ก็สามารถสแกนที่จ่ายจ่ายได้ อันนี้ผมก็มาดูของสักครู่ครับแหบคอแหบ อันนี้ผมก็มาดูของเว็บไซต์ Manager Online นะครับ เมื่อวานผมไปเปิดดูของบางกอกของอะไรนะกรุงเทพธุรกิจ ก็ได้ข้อมูลตรงกัน คือเขาตั้งบริษัทบริษัทหนึ่งมาระหว่าง bitkub กับ เดอะมอลล์ เพื่อที่จะทำการนี้โดยเฉพาะ ซึ่งรายละเอียดข่าวก็ค่อนข้างจะเยอะ ก็จะมีการแถลงข่าวมีอะไรเยอะแยะเลย แสดงว่าเขาทำแบบจริงจังนะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นได้ว่าอีกหน่อยเนี่ยการซื้อขายสินค้าด้วย bitcoin เนี่ยจะต้องเข้ามาแน่นอน ตอนนี้ก็เริ่มเห็นหลายธุรกิจมีการซื้อขายด้วย bitcoin อย่างเช่นร้านกาแฟอินทนินนี่ก็ใช้ bitcoin ซื้อได้แล้วนะครับ หลายหลายอย่างนี่ฮะประธานบริษัทมาเองนะครับเนี่ยคุณสุภลักษณ์เนี่ย Capital Holding บริษัท Bitkub Capital Group Holding และบริษัท The Mall Group ร่วมตั้งบริษัท Bitkub M จำกัด นี่ถือหุ้นคนละครึ่ง จัดรูปแบบ Digital Community นะฮะเนี่ยข่าวตั้งแต่เมื่อวานน่าสนใจ เอาเป็นว่าถ้าท่านใดจะซื้อของในเดอะมอลล์ก็สามารถใช้เหรียญใน Bitkub ซื้อได้แล้ว แล้วนี่เรามาหน้าไหนเนี่ย <laughs> พอแล้วหาไม่เจอ เออเอาแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ